โอ้
แล้วก็เฮียหมูฝากบอกมานะครับ
ค่ะ
นาฬิกาอย่าลืมเอามาโชว์ด้วย
จ้า
แม่แม่รอดูอันนี้จากกลุ่มพลังเงียบนะครับ FC พลังเงียบ
โอ้
นะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่าถ่ายถ่ายภาพแป๊บนึง เดี๋ยวให้หัวหน้ากลุ่มอวยพรสักท่านหนึ่งแล้วกันเนาะ
เริ่มง่วง
อ่า โอเคนะครับ ตัวแทนเนาะหนึ่งท่านอวยพรให้กับ
ค่ะ
น้องสักหนึ่งท่านฮะ อ่า
ค่ะอวยพรเหรอคะ
อ่าคุณพ่อฮะอ่า อ่าพร้อมก่อนโอ้โห ทีนี้ก็ต้องไปไหนก็ไม่ได้แล้วต้องช่วยจับอยู่แบบนี้เนี่ย
หนูหนูไม่ต้องขยับไปไหนแล้ว
เออ
หนูขยับไม่ได้
ไม่ได้นะ เอาคุณพ่ออวยพรหน่อยครับผมหนึ่งท่านนะนิดนึงเนาะ
สวัสดีนะคะวันนี้เป็นตัวแทนจากกลุ่มพลังเงียบนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน
ได้ถือให้นะคะเพราะว่าถือไม่ได้
กลุ่มพลังเงียบนะคะพวกเราพวกเราทุกคนเนี่ยก็เป็นตัวแทนจากทั่วทั่วประเทศนะคะมีพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในกลุ่มเราค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็รักในตัวน้องตั้งแต่น้องที่แบบ เริ่มเลยดีกว่าเราทางกลุ่มเราเนี่ยก็ต้อนรับแล้วก็ดูแลลูกสาวทุกๆนายต้องบอกแบบนี้ว่าวันนี้นะคะ วันเกิดลูกสาวก็อยากมอบมาลัยแสนให้กับลูกสาวแต่มันเกินแสนเนี่ยสิ ทุกอย่างนะคะมันลงตัวไปหมดเลยของในกลุ่มเรานะคะยอดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพันสามร้อยสิบเอ็ดบาท ลูกสาวเนี่ยนะคะเกิดวันที่สิบสามอ่า จ้าเราก็ หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งนะคะ
โอ้โห
มันช่างแปลกเกิดวันเกิดลูกสาว
ว้าว ค่ะ
นั่นแหละ พ่อแม่แม่ทุกคนพ่อพ่อในกลุ่มนะคะรักในตัวหนูที่หนูเป็นทุกอย่างนะคะและก็พร้อมที่จะ
ขอบคุณ
support หนูในทุกๆที่ที่หนูเดินนะคะ
ขอบคุณ
ใครว่าหนูไม่ต้องกลัวนะคะพ่อแม่แม่พ่อพ่อ
ค่ะ
support เต็มที่
โอ้น่ากลัวมากเลยขอบคุณ มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ให้หนูอยู่กับย่านีดูแลย่านีไปตลอดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กลุ่ม เอฟ ซี พลังเงียบหน่อยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวครับผม
ขอบคุณมาก
นี่อ่าถ่ายภาพอีกนิดนึงเนาะ นะครับ วันนี้นะครับผมหลายๆท่าน หลายๆทุกท่านที่มามาด้วยความรักกันจริงๆแล้วก็มาด้วยใจ นะครับผมที่มอบให้กับ นักร้องเด็กสาวคนนี้ แห่งจังหวัดกาญจนบุรีให้กับน้องต้นข้าวที่พวกเราชื่นชอบในเสียงเพลงและพวกเราที่รักบทเพลงลูกทุ่ง เช่นเดียวกัน นะครับผม
วันนี้ไม่เรียกพวงมาลัยนะนี่เรียกพวงมาลัย
เรียกอะไรจ๊ะ
อีกแล้ว
นะครับผม
เพราะว่าอลังการมากเลย สวยมากนะคะ
ปรบมือดังๆให้กับ
แบกไม่ไหวไม่ต้อง
เอฟซี พลังเงียบทุกท่านครับผม
ขอบคุณค่ะเราสามารถปล่อยเขาได้ไหมคะหนูอยากรู้ว่ามันหนักไหมถ้ามันหนักหนูจะได้ถอดออก
อ่า
ได้ ขอบคุณค่ะ เอ่อ พรุ่งนี้คอหนูน่าจะเคล็ดอะค่ะ ก็ไหวอยู่ไหวอยู่
ไม่เป็นไรนะครับผมขอบคุณนะขอบคุณสำหรับทุกๆท่าน นะครับผม เดี๋ยวคุณย่าก็นิดนึงนะครับ ขอบคุณสำหรับเฮียหมูนะครับ ที่ไลฟ์สดนะครับต่างๆวาไรตี้ติดตามกันได้ ขอบคุณสำหรับทีมงานของ เอฟ ซี พลังเงียบแล้วก็ทีมงานของเซฟโซนนะครับนั่นคือนำทีมโดยคุณย่า นะครับผม